ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบมีกี่ขั้นตอนคะ
สี่ขั้นตอน
ขั้นที่
หนึ่
หนึ่งทำยังไงคะ
ง ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา
อ่าทำความเข้าใจโจทย์จะมีสิ่งที่โจทย์
บอก
และสิ่งที่โจทย์ถามต่อไปขั้นที่
สอง
ทำอย่างไรคะ
วางแผนการแก้ปัญหาโดยใช้
อ่าบาร์โมเดลเราวาดจากสิ่งที่โจทย์ บอกและสิ่งที่โจทย์ถามถ้าสิ่งที่โจทย์ถามวาดออกมาแล้วบาร์ยาวแสดงว่าข้อนั้นเป็นยังไงคะ
บว
อ่าเป็นการบวกถ้าวาดออกมาแล้วบาร์สั้น
ก ยา สั้น
เป็นโจทย์ปัญหาการ
ลบ
ลบและจากนั้นเราก็เขียนอะไรคะ
ประโยคสัญลักษณ์
และ
แสดงที่หาคำตอบ
ซึ่งอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
สา
สามและขั้นตอนสุดท้ายเราทำยังไงคะ
ม ตรวจสอบคำตอบ
อ่าเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย
สุดยอด
ตอนทำกิจกรรมกลุ่มหนูช่วยเพื่อนทำอะไรบ้างคะ
ทำความเข้าใจค่ะ
ช่วยตรวจคำตอบ
อ่าทำความเข้าใจโจทย์ตรวจคำตอบเขียนประโยคสัญลักษณ์
ช่วยเขียนประโยคสัญลักษณ์ ช่วยวาดบาร์โมเดล
วาดบาร์โมเดล แล้วก็อะไรอีกคะ
ช่วย
ช่วยบวก
ช่วยบวก
อ่าช่วยบวกช่วยลบช่วยในการคำนวณใช่ไหมคะ แล้วหนูได้โจทย์ปัญหาอะไรเอ่ย
การโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ การลบค่ะ โจทย์ปัญหาการบวก
ใครพอจะจำโจทย์ปัญหาของตัวเองได้บ้างไหมคะ
โบนัสขายมังคุดได้แปดพันกิโลกรัม ขายเงาะได้ห้าพันกิโลกรัม โบนัสขายเงาะได้กี่กิโลกรัม
อ่าโจทย์ถามขายอะไรนะ ขายเงาะ
ขายมัง เงาะ
ขายเงาะกี่กิโลกรัมใช่ไหมคะแล้วขายเงาะเมื่อกี้บอกว่ามังคุดเป็นยังไงกว่าเงาะนะ
มาก
มากกว่าแสดงว่าเงาะเป็นยังไงกว่ามังคุดคะ
น้อยกว่า
น้อยกว่าข้อนี้จึงเป็นโจทย์ปัญหาการ
ลบ
ลบอ่าแล้วตอนหนูนำเสนอหนูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมแต่ก็นำเสนอผ่านไปได้ด้วยดีปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ
สุดยอด
ชอบขั้นตอนไหนที่สุดในการแก้โจทย์ปัญหาคะ
ขั้นตอนที่สองครับ
ขั้นตอนที่สองคือ
วาดบาร์โมเดล
ทำไมถึงชอบขั้นตอนที่สองคะ
เพราะว่าทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ วาดภาพบาร์โมเดลครับ
ทำไมถึงชอบขั้นนี้คะ
เพราะเขียนประโยชน์สัญลักษณ์ง่ายๆครับ
อ่าเขียนสอง
วาดภาพบาร์โมเดลค่ะ วาดภาพบาร์โมเดลค่ะ วาดบาร์โมเดลค่ะ วาดภาพบาร์โมเดลค่ะ เพราะเห็นภาพความสัมพันธ์ของโจทย์ได้ชัดเจนขึ้น